ฟาร์มของตาไทยครับฟาร์มของตาไทย ตัวนี้กบเดือนกุมภาเนาะ
กบเดือน8 กุมภา
ตัวผู้ ตัวผู้สวยๆ
นี่เป็นตัวผู้
สายพันธุ์อะไรนะ
อันนี้กบนา อันนี้ กบเนื้อ
อันนี้กบเนื้อนะครับนี่กบเนื้อ
กบเนื้อ
อันนี้กบนาเนาะ
อันนี้สามสายเลือด
เป็นสามสายพันธุ์
อันนี้ กบเนื้อแท้เลย
กบเนื้อจะออกตัวใหญ่นิดนึง ตัวเขาจะใหญ่
กบเนื้อ นี่อันนี้ก็ตัวแม่ นี่แม่พันธุ์
ทางนั้นจะเป็นแม่พันธุ์กบเนื้อ
แม่พันธุ์กบเนื้อ แต่นู้นก็แม่พันธุ์กบเนื้อ
อย่างใหญ่เลยครับ
นู่นก็แม่พันธุ์กบเนื้อ อันนี้อะไรนะกบมาจาก สำโรงทาบ
อ๋อกบมาจากสำโรงทาบ อันเนี้ย
อันนี้มาจากชุมพล
อ๋อเออ
อันนี้ของเขตไทยไง
อันเนี้ยตัวใหญ่
อันนี้แหละ นี่แปดกุมภาเนี่ย
ใหญ่ไม่ใหญ่ดูเอาครับ
700 ตัว นี่ขนาดให้กินแล้วให้เร่งไข่ไง แม่เก่าแม่เก่า
ตัวนี้เป็นแม่เก่าของปีที่แล้วครับ
แม่เก่าที่แล้วมีไม่เยอะ
มีไม่เยอะมีประมาณ200ตัว
200 ตัว
อันนี้
อันนั้นไม่ใช่อันนั้น
น่าจะเป็น บวมน้ำ
รวมน้ำ นั่นชุดโตเหมือนกัน
แต่ได้ดูแล้วเขาก็โซมเหมือนกันเนาะ
โตม โตมคาดออกหมดแล้วโอ้ยมาเล่นรีดอาทิตย์หนึ่งครั้งเนาะ8 กุมภาทั้งหมดเลยนั่นน่ะ
8 กุมภาแสดงว่าเดือนมกราก็น่าจะใช้ได้เนาะ
กลางเดือนมกรา
มกรากลางเดือนมกรา
เพราะว่ามันย่นมาอีก1 เดือนไง
เบิร์ด
ย่นมาอีก1 เดือนก็ตอนนั้นที่เราเพาะ มัน30 มีนาเรามาเพาะเดือนกุมภามันไข่ไง
ตัวใหญ่ๆทั้งเลย ตัวใหญ่จริงๆมีประมาณกี่ร้อยตัวนี่
ถ้ารวมนู้นพันกว่า
พันกว่า
พันกว่าตัวเลย
เดี๋ยวจะรีวิวให้เนี่ย
มันพันกว่าตัว
ขายถูกๆครับ
ขายถูกๆเลย
คู่ละ500
500
ขายถูกๆราคาคุยกันได้ เดี๋ยวให้เขาโทรมา แล้วเราก็จะคุยราคากัน
กบนาก็มี ตัวดำเลย เห็นไหมนะ นี่ กบนานี่
ตัวนี้เป็นกบนาผสมกับบูฟ็อกเนาะ
สามสายเลือด
เป็นสามสายพันธุ์
สามสายเลือด
บาท
25 25 75ตัวนี้กบนาผสมนี่กบนานี่ตัวนี้ นี่จะนับนะกบนามีตัวใหญ่นั่นเลยในบ้านน่ะมันเชื่อมติดท่อไง
อันนี้เป็นส่วนน้อยนะครับส่วนใหญ่อยู่ที่บ้านอีกบ้านหนึ่ง
มีฟาร์มเลย
อีกที่หนึ่ง
มีกาว
เบิด
อันนี้ตัวน้อย
อันนี้ส่วนน้อยครับแต่ว่าสวยๆทั้งเลย ในท่อ ก็ทั้งนั้น
กาวเลยกาวกาวอยู่ข้างนอก
เนี่ยครับ
สะอาดแล้ว
กบเดือนกุมภา ถ้าใครสนใจนะครับถ้าใครสนใจโทรมา inbox มาก็ได้